รัฐบาลเรามีปัญหา ก็ไปดูที่ว่ารัฐสภาเราเป็นไง
ค่ะ รัฐสภาเหรอคะอาจารย์ อยากจะรู้ไหมคะตอนนี้เขาทำอะไร
ปกติเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวคุณช่วยบอกหน่อย
ค่ะ
ฮะเป็นไงครับตอนนี้เป็นไงครับ
ที่รัฐสภา เมื่อวานนี้ค่ะอาจารย์ตอนบ่ายๆเนี่ยปรากฏว่ามีอดีตประธานรัฐสภา คุณสุชนชาลีเครือ คุณนิคมไวยราชพานิชนะคะ
อืม อืม
มีตัวแทนของอดีตประธานรัฐสภาก็มีคุณอาทิตย์อุไรรัตน์คุณสนิทวรปัญญา
อืม
คุณประสบสุขบุญเดชพลเอกธีรเดชมีเพียรนะคะท่านอดีตเหล่านี้เนี่ยมาพบกับประธานคนปัจจุบันคือคุณชวนหลีกภัยนะคะก็บอกว่าเราจะทำยังไงดีกับการแก้ไขรับมือกับโคโรนา
อืม อืม
สองพันสิบเก้า คุณสุชนชาลีเครือเนี่ยบอกว่าเราอยากจะเสนอให้เปิดประชุมรัฐสภาเพื่อหาทางออกเรื่องนี้นะคะ
อืม อืม อืมอืมอืม
และจะได้ฟังเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ด้วยหลังจากเกิดการชุมนุมของนักศึกษาด้วยนะก็เรียกร้องปัญหาอื่นภัยแล้งด้วยปัญหาอื่นของประเทศด้วยอันนี้เป็นข้อเสนอคุณสุชนบอกให้เปิดการประชุมหน่อยคุณนิคมไวยราชพานิชบอกว่าตนอยากจะให้กำลังใจรัฐบาลแต่ข้อเสนอในการทำงานจากนี้ไปให้มันมีความเป็นเอกภาพไปทิศทางเดียวกันหน่อยคนนั้นพูดอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้กันอยู่รวมทั้งรัฐบาลต้องมีมาตรการที่เด็ดขาดนะคะซึ่งอดีตทั้งหกท่านเนี่ยก็เสนอว่าเรามาปิดประเทศกันดีไหมแล้วมาเริ่มต้นกระบวนการจัดการนับหนึ่งกันใหม่ความหมายปิดประเทศเนี่ยนะคะที่คุณนิคมบอกว่ามันคือการวางมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นเช่นต่างชาติจะเข้าบ้านเมืองเราเอ๊ะไม่ให้เขาเข้าดีไหมส่วนคนไทยที่จะเดินทางเข้ามาไม่ถึงกับไม่ให้เข้าแต่ต้องเข้มงวดมากกว่านี้ตรวจสอบมากขึ้นกว่านี้ส่วนเราเองถามว่าเดินทางได้ไหมก็ไม่อยากให้จำกัดแต่อยากจะให้เฝ้าระวังกันมากขึ้นเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสชนิดนี้นะคะคือก็ก็เสนอไปในแนวในแนวทางนี้นะคะก็เห็นว่าคุณชวนก็เห็นด้วยกับหลักการแล้วบอกว่าจะนำไปเสนอกับนายกรัฐมนตรีค่ะอาจารย์
อืม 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 ครับ คุณนฤมลครับผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับแนวทางที่เขาเสนอทั้งหกท่าน
ค่ะ ค่ะ
แม้ผมจะไม่ศรัทธาบุคคลสองคนที่คุณเอ่ยชื่อก็คือคุณนิคมกับคุณสุชน
ค่ะ
คุณสุชนเคยเป็นประธานวุฒิสภาสมัยที่ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภาผมรู้ดีคุณนิคมผมก็รู้ดีว่าเป็นยังไงผมไม่ค่อยศรัทธา
เป็นสว ค่ะ
แต่เราต้องไม่มีอคติ
ค่ะ
ที่เหลืออีกสี่ท่านโอเค แต่บังเอิญสองคนนี้ผมไม่ค่อยศรัทธาแต่ถ้าดูเนื้อหาแล้วผมว่าท่านพูดถูก
อืม
จริงๆแล้วสภา เป็นองค์กรที่สำคัญที่สุดของประเทศ เพราะอะไรครับสภาเป็นที่ของตัวแทนประชาชน จะมาเพื่อที่จะมาปรึกษาหารือ
ค่ะ
ไม่ใช่สภาตั้งคนจำนวนหนึ่งไปเป็นฝ่ายบริหารแล้วยกบ้านเมืองให้กับฝ่ายบริหารสามสิบห้าคนสามสิบหกคนงั้นเหรอ
อ่า
แต่สภาจะต้องควบคุมสภาจะต้องแนะนำจะต้องดูแลจะต้องตรวจสอบใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าสภาควรจะต้องเปิดแต่น่าเสียดาย หนึ่งถ้ารัฐบาลเข้าใจหลักของ ระบอบการปกครองรัฐบาลจะเสนอขอเปิดสภาได้เลย
อืม
สมัยวิสามัญที่ปิดอยู่ขณะนี้
ค่ะ
รัฐบาลเสนอเปิดเปิดได้เลยทันที
อ่า
สอง วุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคน
ค่ะ
บวกสสสักคนหนึ่งเป็นสองร้อยห้าสิบเอ็ดเปิดได้เลยเพราะว่ามันหนึ่งในสาม
อืม ค่ะ
สามสสฝ่ายรัฐค้าน
ค่ะ
ถ้าฝ่ายรัฐบาลเห็นประโยชน์เอาด้วย
ค่ะ
เปิดได้เลย
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเมืองไทยไม่สสฝ่ายรัฐบาลไม่สนใจที่จะเปิดรัฐบาลก็ไม่อยากจะเปิดกลายเป็นว่าสภาคือตัวเป็นภาระเปิดแล้วเดี๋ยวมันหาเรื่อง
อืม ค่ะ
ตกลงผมไม่เปิด
ค่ะ
พอจะประชุมกรรมาธิการสสบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าประชุมเดี๋ยวติดเชื้อเพราะผมติดเชื้อนะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวผมจะไปนั่งข้างประธาน แล้วประธานจะติดเชื้อกับผมไหม
<laughs> เออ
มีไหมสสแบบนี้มีไหม
มี <laughs>
คุณว่ามันแปลกไหม
ค่ะ
ที่มีคนคิดอะไรหรือมีพฤติกรรมที่ไม่อยากให้ ฝ่ายนิติบัญญัติทำงาน
อืม
แต่ขณะเดียวกัน เปิดบ้านจัดงานเลี้ยงวันเกิด
อืม ค่ะ
แล้วบรรดาสสรัฐบาลทั้งหลายก็มางานวันเกิด แล้วแล้วคุณอะไรก็ขึ้นไปร้องเพลงด้วย
อืม อ่า
คุณอะไรนะที่ขึ้นไปร้องเพลงผู้หญิงอ่ะ
นี่นี่อ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อ่า
เออ
นี่
<laughs> อ่า อันนี้เป็นบรรยากาศเข้าใจ
อ่ะก็สสฝ่ายรัฐบาลแหละนะเนี่ย ปรินา ศิระเจนจาคะ
ตกลงอันนี้ไม่ต้องกลัวใช่ไหมครับไม่ต้องกลัว โคโรนา ไวรัส แต่พอบอกว่าถ้าจะประชุมสภาเนี่ยคุณไม่กลัวนะ
ค่ะ
แล้วก็มีสสออกมาขู่ด้วยเลยว่าถ้าประชุมสภาเดี๋ยวจะมีปัญหา
อืม
แล้วประชุมคนจะอยู่ด้วยกันเยอะแยะ
ค่ะ ย้อนแย้งนะ
ผมก็มันก็บอกเลยว่าเราเห็นความสำคัญของอะไรมากกว่าอะไร
ค่ะ
คราวนี้ ผมคิดว่าผมเห็นด้วยนะครับกับท่านประธานอดีตประธานรัฐสภาทั้งหกที่เสนอรัฐบาล
ค่ะ